สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูการทำตัวเสริมหรือตัวแทรกแม่บายศรีนะคะ ซึ่งตัวเสริมหรือตัวแทรกแม่บายศรีแบบนี้เราก็จะใช้ สว่างแทนแมงดาบายศรีนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะม้วนนิ้วบายศรีนะคะ เป็นนิ้วแบบโบราณนะคะ แล้วก็นำใบตองนะคะ มาห่มเข้ากับนิ้วบายศรีแบบนี้นะคะ 1 ชั้น 2 ชั้นนะคะ 3 ชั้นนะคะ และต่อไปเราก็จะคั่นด้วยกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์นะคะ ซึ่งกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์เองก็ มีคลิปแยกไว้อยู่หลายคลิปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะชมการพับกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ก็สามารถเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะ แล้วก็จะสวมกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำใบตองนะคะมาห่มเข้ากับ ตัวเสริมหรือตัวแทรกแม่บายศรีของเรานะคะ สำหรับ จำนวนกลีบนะคะ สามารถปรับลดได้ตาม การใช้งานได้นะคะ ถ้าใครอยากได้สั้นก็ ลดจำนวนกลีบลงเหลือ 3 กลีบ 5 กลีบ 7 กลีบ 7 กลีบก็ได้นะคะ หรือว่า อยากเพิ่มให้ยาวขึ้นเป็นสัก 15 13 กลีบแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง การทำตัวเสริมแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้เป็น ประดับกระทง หรืองานใบตองต่างๆ งานตกแต่งนะคะ พานขันหมาก พานไหว้ครูนะคะ หรือว่าจะไปทำเป็นฐานบายศรีอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่างานตกแต่งต่างๆที่ ใช้งานใบตองอย่างเงี้ยนะคะ งานเป็นงานประยุกต์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า งานใบตองของเราสามารถพลิกแพลงประยุกต์ได้นะคะ ซึ่ง นำกลีบบางกลีบ มารวมกันก็จะเกิดเป็นลวดลายใหม่ๆของงานใบตองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ